ภูมะเขือเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์สำคัญที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของปราสาทพระวิหารประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่พิพาท สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่นี้ โดยไทยยึดถือแนวสันปันน้ำตามแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่น ของกรมแผนที่ทหาร เป็นแนวปฏิบัติการอ้างอิง ขณะที่กัมพูชายึดถือแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสน ภูมะเขือมีความสำคัญอย่างยิ่งในทางยุทธวิธี เพราะเป็นจุดสูงข่มที่สามารถตรวจการและควบคุมการเคลื่อนไหวของกำลังทหารและยุทโธปกรณ์ของอีกฝ่ายได้อย่างชัดเจน ในอดีต กัมพูชาได้พยายามเข้าถึงยอดเขาภูมะเขือ โดยการสร้างกระเช้าและบันได ต่อมาได้สร้างถนนเลียบไหล่เขาในเขตของตน อย่างไรก็ตาม ฝ่ายไทยมองว่าการกระทำเหล่านี้ แม้จะไม่ล้ำแนวเส้นปฏิบัติการของไทย แต่ก็ถือเป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือ เอ็ม โอ ยู สองพัน และได้ดำเนินการประท้วงอย่างต่อเนื่อง ผ่านกลไกความร่วมมือทางทหาร พื้นที่ภูมะเขือเป็นสมรภูมิที่มีการปะทะกันอย่างดุเดือดหลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ที่มีการใช้อาวุธหนักและส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่าย ปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวมีทั้งฐานปฏิบัติการทางทหารของไทยและกัมพูชาวางกำลังเผชิญหน้ากัน ในเหตุการณ์สู้รบครั้งหนึ่ง ทหารไทยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ปลายยอดหน้าผาภูมะเขือได้สำเร็จ และได้เชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเขา แม้จะมีความพยายามลดระดับความขัดแย้ง แต่สถานการณ์ยังคงตึงเครียด การเตรียมพร้อมในการปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชน ยังคงเป็นภารกิจสำคัญของทหารไทย ควรทราบว่า ภูมะเขือในจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทนี้ แตกต่างจากชื่อภูมะเขือที่ใช้เรียกฐานปฏิบัติการส่วนหลังของทหารไทย ในจังหวัดอุบลราชธานี